สวัสดีครับ พบกับผมซันนกกรง channel นะครับผม วันนี้ผมจะมาในหัวข้อ เลี้ยงนกกรงหัวจุกใหม่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ มาฟังกันครับ ขอพูดก่อนเลยนะครับผม ก่อนอื่นเราจะเลี้ยงนกกรงหัวจุกใช่ไหม เราไม่ต้อง ใช้ งบประมาณที่สูงเลยนะครับผมเอาแค่เราพอไหวนะครับผม นี่ผมจะ ให้ดู ล่าสุดตัวล่าสุดนกของผมนะครับผม ทั้งที่ซื้อกรงใหม่มุ้งใหม่ นกใหม่แบบ ครบเลยนะ เดี๋ยวผมจะไม่ดู ตัวนี้นะ นี่จะเป็นการแบบรีวิวเลยนะ เลี้ยงนกมือใหม่ใช้งบประมาณเท่าไหร่ ก็คือยกเคสนี้เลยนะครับผม มาโอเคบุ๊บ นี่ มุ้งตัวด้านนอก 50 บาท กรงตัวนี้ 350 บาท จอกแก้ว2จอก ถ้วยอาหารนะ2ถ้วย ถ้วยละ15 บาท30 2ถ้วย30 บาท แล้วก็ ถาดอาบน้ำ แก้วอาบน้ำ20 บาท รีวิวครับผม แล้วก็ มุ้ง ก็บอกไปแล้วนะ มุ้งกรงแล้วก็ที่สำคัญก็คือนก ตัวนี้ เวียดนาม ซื้อมา 1,500 บาท มาตัดไปนั่งคุยกัน สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ที่คิดจะเลี้ยงนะครับผมก็เห็นไปได้ใช่ไหมครับผม นั่นคือ ทุนเบื้องต้นที่ต้องเลี้ยงนะครับผม แต่ถ้าให้แนะนำไม่ต้องไปจับ เวียดนามเหมือนของผมที่เขาชำมาแล้วนะครับผม มันจะมีต้นทุนเห็นไหม1,500แต่ว่าถ้าเราไปจับแบบ ถูกๆมันก็มีนะครับผม300 500เรามือใหม่เราไม่ต้องเล่นตัวละ1,500หรอก เราไปจับตัว500ก็ดีเลยนะ แต่ถ้าจับ1,500นี่มันจะมีสายสักนิด สายก็คือลูกนกที่เขา นกเก่งเขาที่เขาผสมมานะ พวกนี้มันจะเก่งเร็วหน่อย เมื่อกี้ผมก็ไปรีวิวให้ดูเลยนะครับว่ามือใหม่จะต้องเตรียมอะไรบ้าง ขั้นแรกคือคุณต้องซื้อแน่นอนเลยกรง แล้วก็มุ้ง แล้วก็พวกอุปกรณ์จอกถาดอาบน้ำใช่ไหม พวกนี้ครบแล้ว ครบเซ็ต ทุกคน ผมแนะนำให้ซื้อนกตัวละ400-500ก็พอแล้วนะครับผม เบ็ดเสร็จแล้วมัน งบมันก็ไม่เกินพันนะครับผม ตีไว้ว่าอุปกรณ์รวมกรง500นกสัก500ไม่ต้องไปเล่นนก ถึง1,500 2,000เตรียม 1,000 เราก็จะได้ครบชุดเลยนะครับผม นกกรงมุ้งอุปกรณ์ครบเซตในกรง และที่สำคัญเราไปซื้อมาเสร็จใช่ไหมครับผม ครบทุกอย่างนี้มันก็ไม่ได้แค่นี้นะครับผม อย่าลืมนะครับผม ที่สำคัญก็จะต้องมี ซื้อกล้วยมาสักหนึ่งหวี วิธีเลือกกล้วยเราก็เลือก ให้มันสุกสักลูกสองลูกนะครับผม กว่าจะหมดมันจะได้ หมดหวีพอดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังเรื่องข้อเสียที่ผมไปซื้อกล้วยพลาดมานะครับผม ผมไปซื้อกล้วยที่มันสุกมาแล้วทั้งลูกนะครับผม นกผมกิน3ลูก กล้วยจะเน่านะครับผม แต่วิธีเก็บกล้วยมันก็มีวิธีบำรุงนะ ให้ทำวิธีให้กล้วยอยู่นานนะ เราแช่น้ำเห็นไหมไปใส่ตู้เย็นอยู่ได้นาน ครับผมอยู่ในน้ำไอ้ถุงน้ำแล้วใส่ตู้เย็น แต่ถ้าตั้งด้านนอกไม่นานก็ สุกหมดนะครับผม สำหรับมือใหม่ที่ต้องรู้นะครับผม ที่ผมเคยสอนไปแล้วตั้งแต่คลิปแรกๆเลยนะครับผม ก็คือเรื่องกล้วยบ่มแก๊สนกกินตายนะครับผมนกอายุน้อยกินก็ตายฝากสำหรับมือใหม่ไปด้วยนะครับผม ที่คิดจะเลี้ยงแล้วก็ที่โดนแน่ๆก็คือกล้วยแล้วก็อาหารนะครับผม อาหารถ้าเป็นคนสมัยก่อนก็จะให้แชมป์กับโจโจ้ เฮ้ยไม่ใช่นะครับผมเขาจะให้แชมป์กับถ้วยทองใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้มาแบบ วิตามินสูงเลยนะครับผมก็คือพวกโจโจ้พวกซูปีมพวกขยันดิก พวกนี้มาใหม่จะแบบผลไม้วิตามินสูง ฝากไว้เพื่อนๆมือใหม่ได้ไปลองเอามาเล่นกันดูนะครับผม แล้วก็ กรงอ่ะ ถ้าเราไปดูที่เราชอบก่อนนะครับผม ดูที่ไม่แพงก็ได้นะครับผม แต่เมื่อนกมันเก่งวันไหนเราต้องเปลี่ยนไซส์กรงนะ เพราะว่านก ทุกตัวมันไม่ได้เล่นตาม บางตัวมันเล่นกรงเล็กบางตัวมันเล่นกรงใหญ่ ตามสไตล์นก ถ้านก วิ่งเต้นลิกเห็นไหมกรงมันจะต้องใหญ่คอนปืนเราจะต้องจัดให้ได้ตามตำแหน่งที่มันถนัดนก ที่เคยสอนมาหลายคลิปแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น นกเต้นร้องหรือว่านกยืนร้องเห็นไหม คอนมีผลนะครับผม
ที่เขาสั่งผมก็ไม่
คลิปนี้ก็จะให้
ไม่รู้จริงเลย
ความรู้สำหรับมือใหม่เยอะหน่อยนะครับผม
หลังจากนั้นคือตั้งแต่
อย่างเช่นเห็นไหมเหมือนผมจะเลี้ยงนกหนึ่งตัวเมื่อกี้ผมก็ไปรีวิวไว้แล้วนะครับผม
หลังจากนั้นไม่มี ไม่ ตั้งแต่หลังจากนั้นไม่มีอะไรเลย
ว่าจะต้องซื้อ อะไรบ้าง
ตั้งแต่คุยมาหนังไม่เข้าเลย
ซื้อนก ซื้อกรงอุปกรณ์ แล้วเราก็ต้องมีอาหารโตนะครับผม แต่เดี๋ยวพอนกเกือบจะแข็งได้ มันก็ต้องมีพวกวิตามิน พวกวิตามิน แล้วก็หนักขึ้นมาอีกพอแข็งได้แล้วก็กรงบิน
เออไม่ถึงแล้ว โรงพยาบาลไปเข้าเลย
แต่เพื่อนๆส่วนมากจะแก้ปัญหาโดยการใช้กรงพัก กรงพักก็จะเป็นกรงลูกใหญ่เห็นไหมซี่ใหญ่ๆครับผมเบอร์ใหญ่ๆเลย เมื่อกี้ที่ผมรีวิวไปก็จะเป็น13ซี่นะครับผม สำหรับเพื่อนมือใหม่ถามว่าอะไร13ซี่อะไร15ซี่ ก็ให้ลองนับซี่ด้านหน้าของกรงนกเลยนะครับผมให้นับด้านเดียว ก็จะรู้จำนวนซี่ของกรงเรานะครับว่ากี่ซี่
หลังจากนั้นแล้วก็ขับไป
วันนี้สำหรับมารีวิวให้มือใหม่ได้ เรียกอะไร ได้รู้ก่อนไปซื้ออุปกรณ์ซื้อนกมาเลี้ยงนะครับผม และที่สำคัญให้ยกกลับไปย้อนดูพวกคลิปที่ผมสอนดูเพศนะครับผม
เฮ้ยถามว่า
มันไม่ 100% แต่ว่ามันก็ไป 70-80% นะครับผม
น้ำตามว่า น้ำไม่
ไม่นั้นเพื่อนๆอาจจะโดน
หมายถึงเขา
เซียนต้มได้นะครับ
น้ำตามอะไร
ก็ทางที่ดีศึกษาไปนะครับผมศึกษาให้รู้มาก
ไม่ได้ทำ
ถ้าเราดูแล้วว่านกเมียเราก็อย่าเอามาปฏิเสธไปเลยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นทริคที่สอนมือใหม่ไปซื้อใช่ไหมครับผม ลองคิดกันดูนะครับผม
น้ำ
ว่าเราต้องเตรียมงบประมาณไปเท่าไหร่
ได้ อาจารย์
จะไปซื้อนกจะไปซื้อกรง สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านใต้ด้วยนะครับผม
ไม่โทรมาเอง
สวัสดีครับผม